เอ๋ มิราออร่าจับ เตรียมหวนคืนจอ รับบทนางเอก Mv ไหทองคำ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพเอ๋ มิราหลังออร่าจับ เตรียมหวนคืนจอรับบทนางเอก Mv ไหทองคำ ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจและมักติดตามอยู่เสมอ สำหรับเอ๋ มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์ หลังก่อนหน้านี้ ได้ความดูแลของอาจารย์ประจักษ์ชัย ไหทองคำ และในเวลาต่อมาเอ๋ มิรานั้นก็มีชีวิตดีขึ้น โดยเธอนั้นได้อัปเดตภาพบ้านใหม่ของเธอที่สร้างใหม่ บอกเลยว่าเธอนั้นมาไกลมากจริงๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพเอ๋ มิราหลังออร่าจับ เตรียมหวนคืนจอรับบทนางเอก Mv ไหทองคำ ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น โดยอาจารย์ประจักษ์ชัย ไหทองคำ นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า มิรามาคุยงานเตรียมคืนจอ รับบทนางเอก Mv ไหทองคำ ฟ้ามีตา ดวงตาเห็นธรรม